ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกนะครับกับช่อง yongyuth meemuang นะครับหรือว่าตุ๊ตุพาเที่ยวนั่นเองนะครับ คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนมอเตอร์กันครับ เปลี่ยนมอเตอร์ เปลี่ยนขดลวด ขดลวดมอเตอร์พัดลม นะครับเป็นเป็นพัดลมตัวนี้นะครับพัดลม พัดลมตัวนี้นะพัดลมตัวสูงตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนขดลวดใหม่นะครับเนื่องจากขดลวดเนี่ย ขดลวดมอเตอร์พัดลมตัวนี้มันไหม้แล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวนี้มันไหม้แล้วนะครับเราเดี๋ยวเราจะให้ นี่ครับผบ.เราเป็นคนเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมผมจะสอนน้องเขาทำด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะสอนน้องเขาเปลี่ยนนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวเราก็จะแกะแกะออกมาให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นตอนๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
มันยอดมาก
แม่บ้านอย่างผบ.ผมเนี่ยก็ทำได้นะครับไม่ยากนะครับถ้ามีคนแนะนำให้นะครับ ก็ผบ.มันก็ซ่อมไปหลายตัวแล้วนะครับเพื่อนๆพัดลมเสีย มอเตอร์ไหม้อย่าเพิ่งทิ้งครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สามารถสั่งขดลวดได้ที่
มันยอดมาก
Lazada Shopee Shop Shopee ครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็จะให้ เราก็จะให้ผบ.เป็นคนลื้อนะครับเองเลยนะครับลื้อ ลื้อทั้งหมดนะครับ เราจะสอนให้ซ่อมเป็นเลยนะครับ เป็นวิชาติดตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ แม่บ้านอย่าง เราเราก็สามารถซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าประจำบ้านได้เช่นเดียวกันครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เราจะลื้อออกมาให้หมดเลยนะครับเพื่อเปลี่ยนมอเตอร์ แล้วเราก็จะใส่ ลูกปืนเข้าไปครับแทนบูทนะครับ เราจะให้ใช้ยาวๆเลยไม่ต้องซ่อมเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลับมาให้เราซ่อมอีกเลยนะครับ เราจะซ่อมแบบว่าลืมช่างกันไปเลยครับใช้แบบลืมช่างกันไปเลยนะครับ เนื่องจากพัดลมตัวนี้แต่ตัวใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมมันจะลื้อยากนิดหนึ่งนะเราก็ไม่สามารถวางบนโต๊ะนี่ได้ เราก็จะลื้อข้างล่างนี่นะครับ ลื้อลื้อข้างล่างนี่ครับ เราก็จะถอดข้างล่างนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราถอดหมดก่อนนะครับรื้อหมดก่อนครับเดี๋ยวเรามาชมกันเป็นขั้นตอนไปนะครับ ทำการขัดแกนนะครับขัดแกนนะครับผบผมกำลังทำอยู่นะครับเนี่ยครับผบกำลังทำอยู่ครับ สอนน้องก็ซ่อมครับจะได้มีวิชาติดตัวนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
จะได้มีวิชาติดตัวมีความรู้ไว้เป็นว่าดีนะครับท่านผู้ชม โอเคขัดแกนไปเรื่อยๆครับ เอารอยที่มันสึกออกนะด้วยกระดาษทราย เน้นย้ำนะให้กระดาษทรายเบอร์สองพันนะครับเบอร์ละเอียดสดเลยครับ ถ้าเราใช้ทินเนอร์หรือเบนซินล้างมันก็ได้ครับแต่รอย รอยที่มันหยาบอยู่มันจะไม่หายนะครับมันจะไม่หาย เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเทคนิคเราเนี่ยเราซ่อมผ่านทุกตัวเลยครับ ผ่านแล้วก็รับประกันด้วยนะครับสามเดือนเลยนะครับ รับประกันสามเดือนนะครับ คุณลูกค้ายิ้มเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็ รื้อมาได้แบบนี้แล้วเราก็จะใส่ขดลวดใหม่เข้าไปก่อนครับอันนี้ขดลวดเก่าหมดสภาพแล้วครับ เนี่ยครับผมสั่งมา ไซส์เดียวกันเลยนะครับไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกันเลยนะครับ ที่ Lazada นะครับ ไม่แพงนะไม่แพง เราใส่ขดลวดเข้าไปก่อนครับให้ผบผมทำนะครับนี่ แม่บ้านก็ทำได้นะครับท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องนายช่างพ่อบ้านตลอดไปนะครับ เพื่อแม่บ้าน อยากจะซ่อมเองนะครับ คลิปพัดลมก็มีสอนกัน หลายช่องเลยนะครับเพื่อนๆไปดูกันได้นะครับ คลิปนี้เราก็เปลี่ยนเป็นตลับลูกปืนเลยครับ ขยับความยากขึ้นไปอีกครับนี่ครับเป็นตลับลูกปืนเลยครับ ขัดแกนให้ลื่นนะครับเนื่องจาก เนื่องจาก มันมีคราบสกปรกอยู่นะครับใช้เบอร์สองพันนะครับกระดาษทรายนะครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์สองพันนะครับมันจะได้ลื่นนะครับ มันจะได้เข้า ลูกปืนได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ ไม่ให้มันฟรีรอบนะครับ เรามีเทคนิค ไม่ให้มันฟรีรอบนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใส่กันแล้วฟรีรอบใช่ไหมครับเพราะว่า พอฟรีรอบแล้วพัดลมจะเสียงดังนะครับในกรณีที่เปลี่ยนลูกปืนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปครับใส่ขดลวดเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราจะมาตั้งแกนกันครับท่านผู้ชม ครับเรา เราก็ใส่ลูกปืนไปแล้วนะตลับตลับลูกปืนไปแล้วเดี๋ยวเราจะ มาตั้งลูกปืนกันครับ ด้วยวิธีของผมนะครับเดี๋ยวเราเปิดออกมาครับเปิดหัวก็หัวก็โหลกออกมาเปิดออกมาเลยนะครับ เนี่ยครับลูกปืนก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ อันล่างด้วยครับถอดออกมาเลยครับ ถอดออกมาเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ สอนผบนะ เนี่ยครับลูกปืนก็จะติดมานะครับโอเคลูกปืนติดมาแล้วนะครับนี่ ลูกปืนติดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำวิธีการไม่ให้มันฟรีรอบนะครับไม่ให้มันฟรีรอบ เราก็จะใช้เมจิก mark หัวท้ายไว้เลยครับ mark หัวท้ายไว้นะครับ ปึ๊กอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม mark ไปเลย อันนี้เราก็ mark เหมือนกันครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เขียนไว้ครับ
มันยอดมาก
ปึ๊กโอเคนะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับถ้ามันเข้ามาได้ไม่เป็นไร ครับ แล้วก็ถอดลูกปืนออกนะครับถอดลูกปืนออก ถอดลูกปืนออกนะครับถอดลูกปืนออก ถอดลูกปืนออกมาเลยครับ ถอดตลับลูกปืนออกมาครับออกมาเลยนะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับหนึ่งอันออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สองอันออกมาเป็นอย่างนี้ก็จะเหลือเส้นที่เรา mark ไว้ครับ เราก็ต้องทำตรงนี้ให้มันเป็นรอยครับท่านผู้ชมให้มันเป็นรอยมันจะได้คับ ลูกปืนจะได้ไม่ฟรีไม่ฟรีรอบนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำกัน ตรงนี้นะครับเห็นเห็นกันตรงนี้เลยนะครับ เราก็ใช้ อาจจะใช้ครีมก็ได้นะครับครีมก็ได้ทำให้เป็นรอยนะครับแต่ผมจะใช้ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ครับนี่ครับเราก็จะใช้ ผมก็ใช้นี่นะครับ marker นะครับ จิกลงไปในแกนนะครับให้มันมีรอยนะครับเพื่อที่จะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ลูกปืนเราจะได้ไม่ฟรีรอบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ ตอกลงไปเลยนะครับตอกลงไปกลางแกนสักด้านละสามจุดนะครับเราไม่เอาเยอะนะครับ ตอกลงไปกันแล้วครับจิกลงไปเลยครับ ปักเลยครับทีเดียวครับ แบบนั้นนะครับ ให้แกนมันมีรอยนะครับเพราะว่า มันจะได้ยึดลูกปืนได้นะครับจะได้ไม่ฟรีรอบนั่นเองนะครับ จิกแบบนี้เลยนะครับทำสับ เราก็ใช้ครีมก็ได้ครับเพื่อนๆใช้ครีมก็ได้นะทำให้แกนมันเป็นรอยครับ นี่ครับ ทำมันเป็นรอยรอยหน่อยๆพอแล้วครับ นะครับ โอเคแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ลูกปืนเราก็จะไม่ฟรีรอบแล้วฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ด้วย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สองฝั่งเลยนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ ทำให้แกนมันเป็นรอยนะครับ เพื่อที่ลูก มันจะได้ลูกปืนจะได้คับๆนะครับ โอเคครับสำเร็จ เดี๋ยวเราไปใส่กันครับ ครับประกอบเข้าไปนะครับท่านผู้ชมประกอบเข้าไปใส่ลูกปืนเรียบร้อยหมดแล้วครับ ประกอบเข้าไปเลยครับ ทำกันเป็นขั้นตอนนะครับท่านผู้ชม ง่ายๆครับไม่ยากนะครับ พัดลมเสียอย่าเพิ่งทิ้งครับท่านผู้ชมอะไหล่เยอะครับพัดลม เราก็ต่อสายมอเตอร์ใหม่ขดลวดมอเตอร์ใหม่เข้ากับเส้นเดิมนะครับที่สวิตช์นะสวิตช์พัดลมนะ ต่อเสร็จหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปลองไฟกันอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ ครับ เราก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองไฟกันดูครับว่าเราเปลี่ยนขดลวดขดลวดเดิมนี่ครับขดลวดเดิมไหมนะครับไม่ไม่สามารถต่อได้แล้วนะครับเราก็ได้ทำการสั่งจาก Lazada ครับไม่แพงครับเอามาให้เอามาให้ผบผมทำนะครับก็สอนน้องก็ทำด้วยครับผลปรากฏว่าทำออกมาสำเร็จแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนตลับลูกปืนด้วยนะครับเปลี่ยนบูทเป็นตลับลูกปืนนะครับเดี๋ยวเราลองมาเสียบปลั๊กไฟลองไฟกันดูเลยครับ พัดลมก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับน้องก็ทำออกมาสำเร็จแล้วนะครับหมุนเร็วเลยนะครับเสียงเงียบเลยครับเนื่องจากเราเปลี่ยนเป็นลูกปืนแล้วเสียงจะเงียบเลยนะครับแล้วเปลี่ยนขดลวดด้วยครับขดลวดเก่ามันไหม้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก